เอาละครับก็สวัสดีชาวประมงทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ เราจะมารีวิว Trident Rod กันนะครับ ก็เป็นที่ตกปลาที่เห็น ข้างหลังผมนี่เอง คล้ายๆตีสวน นี่ส่วน op ที่เราใส่มา enchant วันนี้ก็คือ Sea King นะครับ ก็จากที่เห็น คร่าวๆก็เลยก็ เป็นเบ็ดที่ตกไว 20% ก็ค่อนข้างที่จะไวกว่าเบ็ดทั่วไปนิดนึง แล้วก็ luck ก็เยอะแต่ก็ไม่เยอะเท่าไอ้ Divine Rod อะที่มันมีปีกอะครับ ก็ถ้าเทียบกับ เบ็ดของผมที่ใช้อันที่แล้วก็ ถือว่าดีกว่าเยอะเลย อันนี้นะครับ เขาเรียกว่าเบ็ดอะไร Mythic เอาไว้หาเงิน จริงๆอะผมก็เปลี่ยนมาใช้เบ็ดนี้หาเงินละเพราะว่า มันมีโอกาสได้ แอตเทเลียนอะเดี๋ยวผมให้ดู เห็นปะเห็นมันจะติดเหมือนคล้ายๆออฟแอตเทเลียน Atlantean ใช่ มันจะทำให้แพงขึ้น 3 หรือ 3.5% ผมจำไม่ได้ละเดี๋ยว เปรียบเทียบกันให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวขึ้นรูป ก็ประมาณนั้น แต่ว่ามันจะได้น้อยกว่าเบ็ด ไอ้ Mythical นิดนึง แต่ว่าแชร์ในการออกก็คือมันออกเยอะกว่า 10% ไอ้เบ็ด เนี่ย มันมีโอกาสออกออฟ 30% ส่วน ออกออฟที่มันแบบติด Atlantean นะที่ปลา ส่วนนี้มีโอกาสติด Mythic ก็คือ RGB นั่นเอง 20% แบบนี้เลย <laughs> แต่ก็ ถ้าเอาตามตรง ผมว่าอันนี้ดีกว่าเพราะมันแบบ luck มันเยอะแล้วก็ speed ดีกว่าด้วย ถ้าเทียบ stat กันนะอันนี้นำโดโดอยู่แล้ว เผลอๆก็ดีกว่าไอ้นี่ด้วยไอ้ DY เพราะอะไรเหรอเพราะว่า เดี๋ยวให้ดูเองแล้วกัน มันจะมีแบบเอฟเฟกต์ที่แบบ เหมือนแทงปลาเนี่ย รอแป๊บนึง อ้าว เอาแทงปลาไม่ออกเฉยเลย โอเคแทงละเนี่ย จริงเราไม่ต้องอยู่ตรงนี้เนี่ยมันแทงอยู่ดิ ไม่รู้ว่าโอกาสมันน่าจะเป็นโอกาสแต่ผมไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะ แต่เป็นออฟที่ค่อนข้างที่จะดี แต่ถ้าถามว่า เบ็ดนี้ขาดอะไรเหรอ ถ้าเป็น Enchant ที่ผมแนะนำก็ Resilience อันนี้เอาไปเลย Control 1 Resilience 1 เพราะมันไม่มีไงศูนย์เห็นปะ มันก็จะทำให้ปลามันดิ้นแบบ ดึกดีดึกดีเร็วมากๆ ผมว่า Sea King นี่ยังไม่ใช่คำตอบสำหรับเบ็ดเนี้ย เพราะว่ามันแบบตกปลายากนิดนึง โม Resilience น่าจะดี Control ก็น่าจะดี ทำให้แบบ ยังไงตกปลาง่ายขึ้น แต่จริง orb มันก็ช่วยละ ก็สำหรับคนที่เก่งแล้วก็นั่นแหละไปเอา orb อื่น แต่ผมคิดว่า ผมยังไม่ค่อยเก่งอะไรก็ เดี๋ยวก็น่าจะเปลี่ยนรี Sea King เป็นไอ้นี่แหละ Resilience มันจะได้แบบ ตกอะไรง่ายหน่อย แบบชิลเลย แต่ถ้าอยากเพิ่มอย่างอื่นก็ ก็ไม่รู้สิ ผมว่าอย่างอื่นมันก็โอเคแล้วนะ lure speed ก็ 20% ก็ถือว่าเยอะละ อย่างน้อยมันก็ไม่ใช่ติดลบอะ ถ้าจะเอาให้แบบสมดุลที่สุดก็บวกไปพวก control กับ Resilience ไป ทำให้ตาไปปลาตกง่ายขึ้นเยอะเลย Sea King เอาจริงผมเสียดายนะ เพราะว่า ก็สุ่มได้ ซึ่งมันเป็น orb ที่ ดีสำหรับแบบเบ็ดที่มันคุมปลาง่ายอยู่แล้ว เช่น ไอเบ็ดสีฟ้าเขาเรียกว่าอะไร King Rod ปะ ถ้าไปใส่อันนั้นก็น่าจะดี มันทำให้แบบหาเงินง่ายขึ้น ได้เงินเยอะขึ้นอะเวลาปลาเราตัวใหญ่อะ อย่างผมไปลองใช้มานี่ก็เนี่ย ได้แต่อัน big ๆเลย เห็นปะ อันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> เนสซี่นี่ไม่น่าใช่ บิทเคลส อะไรพวกเนี้ย ก็มันเพิ่ม 10% bigger ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วครับ เบ็ดนี้ก็ถือว่า OP ใช้ได้ คนที่แบบ ตกปลาไม่เก่งอะไรเงี้ย ใช้เบ็ดนี้ผมว่าน่าจะชิล เพราะมันมี orb ช่วยด้วย แทงปลาเห็นปะตะกี้ โอเค ผมว่าก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่สละเวลามาดู 5-6 นาที ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ถ้าอยากให้รีวิวเบ็ดอะไรก็บอกมาได้ครับ บุย